แม่คะใกล้เสร็จหรือยังอ่ะนี่มันสายแล้วนะคะ
รู้แล้วลูก แม่ก็รีบอยู่นี่ไง รอแป๊บนะ ไฟมาดับอะไรวันนี้เนี่ย
แม่คะเร็วอีกหน่อยได้ไหมอ่ะวันนี้หนูเปิดเทอมวันแรกนะคะแม่หนูกลัวโดนครูดุอ่ะ
รู้แล้วลูก แม่รีบอยู่นะ โอเค เรียบร้อยละ มา
แม่คะหนูเข้าเรียนก่อนนะคะแม่ก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
จ้าลูก
โอ้ยส่งลูกมาโรงเรียนเหรอจ๊ะแม่นักศึกษาสาว
น่าสงสารจังเลยเนาะเรียนยังไม่ทันจบก็มีลูกซะละ แถมพ่อเนี่ยก็ไม่มี
<laughs> นี่เด็กวัยรุ่นสมัยนี้อ่ะก็เป็นแบบนี้แหละสมองกลวงไม่รู้จักคิด
สงสัยยายเด็กเนี่ยโตมาจะต้องเหมือนแม่มันแน่เลยอะ
นี่พวกป้า มีปัญหาอะไรกับฉันนักหนา จำได้ว่าตอนที่ฉันส่งลูกเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ขอเงินพวกป้าสักหน่อยฉันก็เลี้ยงของฉันเองอะ ถ้าไม่มีอะไรทำนะ ก็ออกไปเกะกะ
ปากดีนักนะ
สนใจเรียนศิลปะเหรอครับ
อ๋อ เออ คุณรับสอนเด็กไหมคะ
อ๋อ รับครับ น้องของคุณเหรอครับ
ไม่ใช่อะค่ะ ลูกฉันเอง ไอ คุณป้าคนเมื่อกี้เขาคุยอะไรกับหนูเหรอ
ป้าเขาบอกว่า เด็กที่ไม่มีพ่อ จะเป็นเด็กที่ไร้ค่าค่ะ แล้วหนูก็ไม่มีพ่อเหมือนกัน แสดงว่าหนูก็ไร้ค่าใช่ไหมคะ
โหลูก ไอ ฟังแม่นะ ไอมีค่าสำหรับแม่เสมอนะ อย่าไปฟังคนอื่นเลย นี่ นี่ พี่ป๊อป เขาจะมาเป็นครูสอนศิลปะให้ไอนะ ต่อไปเนี้ยหนูจะได้เรียนศิลปะอย่างที่หนูชอบแล้วไง ดีใจไหม ฮัลโหลคุณป๊อป คือฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนคุณหน่อยอะค่ะ วันนี้ฉันน่าจะเลิกเรียนค่ำอะ ฝากคุณไปรับไอที่โรงเรียนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ยังไงเนี่ยผมก็ต้องสอนศิลปะให้ไอตอนเลิกเรียนอยู่แล้วครับ
ถ้างั้นฉันฝากด้วยนะคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
เฮ้ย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  ผู้ชายคนนั้นใครอ่ะหน้าตาไม่คุ้นเลยอยู่กับยายไอด้วย
หรือว่า จะเป็นแฟนใหม่อีพิมพ์ แหม รานได้อีก แหม น้องไง เมื่อวานเนี่ยพี่แซวไปนิดเดียววันเนี้ยมีพ่อใหม่เลยเหรอจ๊ะ
นี่แม่หนูเนี่ยช่างเก่งจริงๆเลยเนาะวันเดียวก็หาคู่ใหม่ได้ละ <laughs> แรดจริงๆ
อย่ามาว่าแม่แบบนี้นะคะพ่อคุณไม่ได้รู้สักหน่อย
ยายเด็กสามหาวนี่รับไม่ได้ละสิ
ผมว่าพวกคุณกำลังเข้าใจผิดนะครับผมก็แค่มาสอนศิลปะให้น้องไอก็แค่นั้นเอง
เอ้า จริงเหรอคะ อุ๊ยแล้วนี่ คุณรู้หรือเปล่าคะ ว่ายายพิมพ์เนี่ย มันมีลูกตอนเรียนหนังสือ ผู้หญิงแบบนี้คบไม่ได้นะคะถ้าหนีได้เนี่ยให้รีบหนีเลยค่ะ
หยุดพูดแบบนั้นต่อหน้าเด็กเถอะครับ ครอบครัวของคนอื่นเนี่ยอย่าไปยุ่งเลยนะครับ
แหมพูดแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ละสิ
ไอ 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 ไอ
ไอเป็นอะไรอะลูก
คุณหมอเขาบอกว่า น้องไอภูมิต่ำ แล้วก็เลือดจาง ซึ่งต้องได้รับกรุ๊ปเลือดเดียวกัน เพราะว่าน้องไอเนี่ย เป็นกรุ๊ปเลือดหายาก ต้องได้รับกรุ๊ปเลือดในครอบครัว หรือว่าคนที่เข้ากันได้ คุณเป็นแม่ คุณน่าจะมีกรุ๊ปเลือดเดียวกันกับไอนะครับ ผมว่าคุณรีบไปบอกหมอเถอะ
ฉันคงให้เลือดแกไม่ได้หรอกค่ะ
คุณหมายความว่าไง
จริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของไอ ฉันไม่อยากให้ไอเขาโตมา เรารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนฉันอะ ฉันรู้นะ ว่ามีคนนินทาว่าฉันท้องในวัยเรียน แต่ฉันก็ไม่สนใจหรอก แต่ เรื่องเลือดของไอเนี่ยแหละ ฉันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปหาพ่อแม่แกจากไหน
งั้นใช้เลือดผมก็ได้ครับ ผมมีกรุ๊ปเลือดพิเศษ น่าจะเข้ากับไอได้
ไอ ขอให้ปลอดภัยนะ